ครับผมสวัสดีครับ ทุกคนที่กำลังดูอยู่คือครอบครัวของนายมะตูมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะครับผม วันนี้นายมะตูมนะครับจะพาทุกคนนะครับ มารู้จักกับ Honda CRF สองห้าศูนย์ L นะครับผมว่า CRF สองห้าศูนย์ L เนี่ยเหมาะกับการขับขี่สไตล์ไหนบ้างนะครับผม ตอนนี้นะครับผมรถก็ได้จอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม ตัวนี้เป็น CRF สองห้าศูนย์ L ปี สิบสอง นะครับผม ก็สังเกตได้ว่าตัวอันนี้ผมเดิมเซตเดิมเหมือนนะครับ แต่ว่าอัพในส่วนของโช้คหน้าขึ้นมานะครับ เพราะว่าเพื่อให้ support ในการขับขี่เข้าในที่ธุรกันดารนะครับ ก็ออกแนวเซตแนว Enduro ไปเลยนะครับผม อันนี้ก็ให้ช่างที่โคราชนะครับเซตให้พี่กิ๊กนะครับพี่กิ๊กนะครับ ส่วนตัวนี้ที่มีเปลี่ยนไปก็มีเปลี่ยนบังโคลนหน้า สาเหตุที่มีเปลี่ยนบังโคลนหน้า เพราะว่าอ่าผมอ่ะค่อนข้างจะเดินทางไกลแล้วบังโคลนเดิมอ่ะเวลาขับเร็วหน้ามันส่าย ก็เลยใช้บังโคลนสั้น แต่ข้อเสียก็มีคือเวลาโดนน้ำโดนอะไรมันดีดมันดีดแล้วมันโดนเราอ่านะครับ ก็มีก็ค่อนข้างจะเดิมๆเลยนะ ก็มีติดไฟสองคู่นะครับผมช่วงนี้ก็บรรยากาศดีมากก็จะได้ยินเสียงนะครับ นกค่อนข้างจะดังนะครับผมอ่าวันนี้ผมมาแคมปิ้งที่วังน้ำเขียวนะครับผมก็มา meeting กับกลุ่ม ดี ซี Moto โคราชครั้งที่สี่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารู้กันต่อเลยนะครับผมก็ส่วนที่ผมเสริมขึ้นมาก็คือตัว rack หลัง rack หลังเนี่ยผมสั่งมาจากเชียงใหม่นะครับผมของเพิ่งมาถึงตอนเที่ยงประมาณบ่ายโมงผมใส่เสร็จประมาณบ่ายโมงครึ่งเอาแบกเป้ใส่ของกลับเลยนะครับผมนี่นะครับ เป้เป้ตัวนี้เลยนะที่ผมเอาเสื้อผ้าใส่นะ วางได้โอเคเลยนะครับผมก็คือค่อนข้างจะแข็งแรงแน่นหนานะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางผมได้เลยนะ เดี๋ยวผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมให้ข้อมูลว่าซื้อจากใครนะครับผมครับ ก็ส่วนต่อไปก็ไม่มีอะไรละก็มีเปลี่ยนยางนะครับ ก่อนหน้านี้ผมใส่ยางเดิมนะ แต่ว่ายางมันเสื่อมสภาพก็เลยลองมาเปลี่ยนเป็นของยางที่ติดกับรถมานะครับ ของศูนย์เลยนะครับแอฟริกาทวินนะยางข้างหลังนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ข้างหน้านะครับ เก้าสิบทับเก้าสิบ นะครับผมขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็สูงกว่าเดิมจากยางที่ให้มาไหมก็สูงกว่าเดิมนะในในส่วนของปีผมนะเพราะปีใหม่ๆมามันค่อนข้างจะเตี้ยลงนะครับผมก็ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นิดๆนะครับ สามารถขับได้โดยที่เบี่ยงตูดเอานะครับผม แล้วก็ส่วนการขับขี่อ่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงการขับขี่ การขับขี่ Enduro ขี่ในป่านะ ก็ผมเป็นคนตัวเล็ก ผมจะเสียเปรียบเวลาที่เกิดอ่า การเบรกฉุกเฉินของรถข้างหน้า แล้วผมเบรกตามเงี้ยบางทีขาไม่ถึงไงครับ มันก็อาจจะร่วงไปนะ ก็ต้องมีทักษะนิดนึงนะครับ ทุกคนที่ขับ ผมว่าพี่ๆที่กำลังดูอยู่เก่งแน่นอนนะครับ ถ้าขับรถรุ่นนี้อยู่นะครับผม แล้วก็ ถ้าขี่ใช้ชีวิตประจำวันถือว่าดีมากนะครับผม ก็คือรถ สองร้อยห้าสิบซีซีนี่สามารถออกตัวหรือว่าฉีกออกจากกลุ่มที่เขาติดติดกันเป็นก้อนๆได้สบายเลยนะครับผม แล้วก็เมื่อผมใส่ยางเดิม อ่ามา ใส่ทางเรียบ ใส่ยางเรียบของแอฟริกานะครับผม ก็ การขับขี่นะครับ ค่อนข้างจะ smooth ขึ้นดีขึ้นมากๆ แล้วก็รถนี่ไหลไหลดีขึ้นมากเลยนะครับผม มีอะไรอีกไหมล่ะ แต่ว่าทุกคนจะสงสัยว่า เอ๊ะ ยางแอฟริกามันใส่ได้เลยไหมใส่ได้เลยครับ ล้อหลังสามารถเอาของแอฟริกาทวินถอดมาใส่ได้เลยนะครับผม ยางในใส่ยางเดิมครับผม ทั้งหน้าหลังได้ยางเดิมหมดเลยนะครับ ยางในที่ติดมาจากรถนะครับ มาจากศูนย์ก็ใส่ได้หมดเลยนะครับผมของตัว CRF สองห้าศูนย์ L นะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาเวลาขับเดินทางไกลนะครับ มันค่อนข้างจะ เหนื่อย เพราะว่าตัวเราปะทะแล้วก็ด้วยขนาดซีซี น้อยนะครับผม แล้วก็ด้วยช่วงหน้าที่ค่อนข้างสูงนะครับ การแหวกอากาศค่อนข้างจะเป็นไปได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันทำให้หน้ายิ่งสั่นมือนี่ชาเลยครับบางที นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆนะครับ ก็คือในส่วนของ CRF สองห้าศูนย์ L ที่เอามาใช้นะครับผม ตอบโจทย์ค่าน้ำมันนะครับจากตัว ระยองนะครับ ช่วงของระยองนะครับจนมาถึงวังน้ำเขียวเนี่ย ผมเติมน้ำมันหมดประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทจริงๆครับ <coughs> จริงๆเลย วิ่งนี่ ก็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 วิ่งนะ <laughs> เราจะไม่พูดว่าเราวิ่งเท่าไหร่นะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนายมะตูมนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับผม ฝาก ติดตาม Facebook นะครับ แฟนเพจนายมะตูม FC นะครับ และ Instagram นะครับ และที่สำคัญเลยครับผม ถ้าเข้ามาดูนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube นายมะตูมนะครับ กด Subscribe ให้หน่อยนะ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยแชร์ออกไปให้ด้วยนะครับผมทุกคนงั้นก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับแอฟริกาทวินของผมนะครับผมสวัสดีครับ